ข้อที่สามนะครับ show him that you are desired by other men นะครับเอ่อถ้าเกิดจะให้เขาไล่ล่าเรานะครับ คุณอย่าทำอย่าทำตัวเป็นของตายนะครับ คือนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ แต่คุณไปชัดเจนกับเขาอย่างนี้ของตายนะครับเอ่อคุณคิดว่าฉันจะเอาความซื่อสัตย์ชนะเขาเขาไม่ได้ต้องการความซื่อสัตย์นะครับเขาเขาเป็นคนที่ใหม่เขาเป็นคนที่ศีรษะล้านนะครับเขาไม่ต้องการหวีนะครับ ความซื่อสัตย์คือหวีเขาไม่ต้องการครับเขาต้องการยาปลูกผมนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะซื่อสัตย์กับเขาให้ตายนะครับ ถ้าเขาไม่ต้องการมันก็ไร้ค่าสำหรับเขานะครับ ดังนั้นนะครับ อย่าคิดนะครับว่าคุณจะเอาเรื่องบนเตียงเรื่องความซื่อสัตย์หรือว่าที่คุณคิดว่าคุณทำความดีนะครับ เพื่อเพื่อจะดึงเขานะครับเอ่ออันนั้นผิดทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นนะครับข้อที่สามก็คือนะครับให้เขารู้นะครับว่าคุณนะครับไม่ใช่ของตายของของเขานะครับเอ่อถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนฉันก็เดทคนอื่นนะครับฉันก็เดทคนอื่น ฉันก็มีสิทธิ์เลือกไม่ใช่ยูเลือกอย่างเดียวนะครับ ชีวิตฉันไม่ให้ฉันไม่ได้เกิดมาให้คุณเลือกนะครับ ฉันเกิดมาเพื่อเลือกคุณนะครับ ถ้าคุณคู่ควรถ้าคุณดีพอฉันจะเลือกนะครับ หรือถ้าใครดีพอฉันก็จะเลือกไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าฉันนะครับเป็นปลาในตลาดนะครับ ว่าเขาจะมาเลือกนะครับมามาเลือกซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เป็นเป็นปลาเป็นเป็นผักหญ้านะครับ ในตลาดที่เขาจะมาเลือกซื้อนะครับเขาพอใจก็ซื้อไม่พอใจเขาก็ไม่ซื้อนะครับแบบนั้นนะครับ แสดงว่าคุณคุณค่าคุณน้อยนะครับ คุณเป็นคนที่ไม่มีไม่มีคุณค่านะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ